ข้อคิดบำรุงใจ เป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller คัดข้อคิดดีๆที่ได้รับ และประโยคโดนใจต่างๆ จากหนังสือที่อ่านจบ เอามาอ่านให้ฟังสบายๆ ย่อยง่าย กลับมาฟังได้ทุกเวลา สำหรับตอนนี้เป็นข้อคิดบำรุงใจ เพื่อการใช้ชีวิตให้สบายใจขึ้น จากหนังสือ จิตวิทยาสบายใจ หากคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้ากับการต้องพยายามทำสิ่งต่างๆในชีวิตให้สมบูรณ์แบบ ต้องคอยรับผิดชอบค่าใช้จ่าย หรือต้องดูแลคนอื่นอยู่เสมอ หรือแม้แต่เหนื่อยกับการที่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ขออย่าเพิ่งโทษตัวเอง ความรู้สึกท้อแท้หรือเหนื่อยล้าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ และมันก็โอเคที่คุณจะรู้สึกแย่ ทำผิดพลาด หรืออยากหยุดพักบ้าง ข้อคิดจากหนังสือจิตวิทยาสบายใจ โดยจิตแพทย์ชาวญี่ปุ่น จะช่วยให้คุณนั้นได้หันกลับมาใส่ใจตัวเองอย่างทนุถนอม และใช้ชีวิตให้เบาสบายขึ้น โดยเริ่มจากการใส่ใจตัวเองเป็นอันดับแรก เลิกแคร์สายตาคนอื่น และใช้ชีวิตตามจังหวะของตัวเอง ต่อไปนี้คือข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ เมื่อรู้สึกแย่อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยน แต่ให้ใส่ใจตัวเองก่อน หลายครั้งที่คนเราคิดอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง มักจะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนัก เช่น รู้สึกอ่อนล้าหรืออึดอัดกับชีวิต รู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัย รู้สึกสับสนในชีวิต การเอาแต่บอกกับตัวเองว่าฉันต้องเปลี่ยน ในเวลาที่ใจกำลังแย่ จะยิ่งกลายเป็นการสร้างความกดดัน สิ่งที่เราควรทำก่อนก็คือการหยุดพักและเยียวยาหัวใจตัวเองเป็นอันดับแรก ก่อนที่เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงอะไร ให้ถามตัวเองก่อนว่า เรากำลังเร่งรัดตัวเองจนเกินไปหรือไม่ หรือกำลังฝืนทำจนตัวเองแทบแตกสลายอยู่หรือเปล่า การใส่ใจตัวเองคือการตรวจสอบว่าความพยายามนั้นไม่ได้กำลังทำร้ายเรา เป็นเรื่องปกติที่จะมีวันที่ไม่โอเคหรือหมดพลัง มนุษย์เราทุกคนมีวันที่รู้สึกไม่โอเค มีวันที่รู้สึกหมดพลังใจ หรือรู้สึกอ่อนแอ อ่อนล้าได้ทั้งนั้น การยอมรับความรู้สึกเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเอง สังเกตสัญญาณเตือนของความเหนื่อยล้าทางจิตใจ หากเราอยากรู้ว่ากำลังเหนื่อยล้าแค่ไหนนั้น ให้ลองสังเกตสิ่งที่แปลกไปในตัวเอง เช่น หงุดหงิดง่ายขึ้นหรือไม่ ชอบไปวิจารณ์หรือคอมเมนต์ในแง่ลบกับคนอื่นหรือเปล่า กินหรือดื่มหนักไปหรือไม่ นอนไม่หลับหรือไม่อยากตื่นเช้าหรือไม่ หรือแม้แต่เหนื่อยจนไม่อยากอาบน้ำหรือไม่ การพักคือสิ่งที่ต้องทำก่อนการพยายาม ผู้เขียนเน้นว่าสัจธรรมที่เขาเรียนรู้มาก็คือ ก่อนที่เราจะลงมือพยายามทำอะไรก็ตาม ให้เราดูแลความรู้สึกที่เหนื่อยล้าของเราก่อนเสมอ หากเราไม่ทำเช่นนั้น ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร มันก็จะไม่ค่อยราบรื่น เราต้องดูแลใจของตัวเองให้เป็นบวกก่อน แล้วจึงจะสามารถทำสิ่งต่างๆให้ออกมาดีได้ ความเหนื่อยล้าสะสมต้องใช้เวลาในการเยียวยา ความเหนื่อยล้าทางจิตใจมักเป็นสิ่งที่สะสมมานาน และไม่สามารถกำจัดให้หมดไปภายในชั่วข้ามคืน ยิ่งสะสมไว้นานเท่าไหร่ ก็ยิ่งหายได้ยากเท่านั้น ดังนั้นเราจึงต้องหมั่นดูแลตัวเองตั้งแต่แผลยังตื้นๆ อย่าปล่อยให้มันสะสมจนระเบิดออกมา การหนีจากสิ่งที่บั่นทอนไม่ใช่การหนีปัญหา วิธีดูแลใจคือการหนีออกมาจากจุดที่ทำให้เรารู้สึกแย่ การหนีในที่นี้ไม่ใช่การไม่สู้กับปัญหา แต่คือการหนีจากสิ่งที่บั่นทอนความสุข เช่น หนีจากงานที่ไม่มีความสุข หนีจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือหนีจากชีวิตที่ไม่ใช่ของเรา นี่คือการหนีเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขและสบายใจ ถ้าเราหนีไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเวลาของเราก็ยังดี แน่นอนว่าหลายคนมีภาระทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตตามใจชอบได้ทั้งหมด แต่ผู้เขียนแนะนำว่าถึงจะหนีสิ่งที่เหนื่อยล้าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการแล้ว เช่น คนที่มีลูกอาจจะหาเวลาตอนที่ลูกหลับแล้ว เปิดซีรีส์ดูสักตอน หรือคนที่มีเงินไม่มาก ก็สามารถไปดื่มกาแฟในร้านที่ชอบอาทิตย์ละครั้งก็ได้ การขอความช่วยเหลือคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง หากเรารู้สึกเหนื่อยล้าจนอยากให้ใครช่วยแบ่งเบา ก็ควรลองพูดออกไป เช่น พูดกับคนในครอบครัวให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย หรือบอกคนใกล้ชิดเราว่าเราไม่โอเคและอยากให้เขาช่วยอะไรเราบ้าง การที่เราไม่ไหวแล้วกล้าร้องขอไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความตั้งใจที่เราจะไม่ยอมแพ้กับชีวิต นี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง ความทุกข์ใจส่วนใหญ่ มักมาจากการแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไป การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่ทำให้เราอึดอัดใจ มักมาจากการที่เรากังวลว่าคนอื่นจะมองหรือคิดอย่างไรกับเรามากเกินไป อย่าเก็บคำพูดแง่ลบของคนที่ไม่สำคัญมาใส่ใจ เช่น กระเป๋าที่เราใช้ไม่สวยเลย รถที่ขับมันเก่า ทักรูปร่างของเราว่าทำไมอ้วนขึ้น เราไม่ควรเก็บเรื่องเหล่านี้มาใส่ใจ เพราะคนที่พูดแบบนี้คือคนที่ไม่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่น และหากคนคนนั้นไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตของเรา การเก็บคำพูดไร้สาระของเขามาคิดมาก มีแต่จะทำให้เรานั้นเหนื่อยใจมากขึ้น อย่าเสียเวลาอธิบายให้คนที่มีอคติได้ฟัง เราไม่สามารถบังคับหรือควบคุมความคิดของใครได้ และไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอธิบายเหตุผลของเราให้คนที่พูดจาหรือคิดกับเราในแง่ลบฟัง เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้อยากฟังเรา ต่อให้อธิบายอะไรไป เขาก็จะหาทางตำหนิหรือสั่งสอนเราตามความคิดของเขาอยู่ดี อย่าติดกับดักคำว่าปกติของคนอื่น เวลาที่มีคนบอกว่าเราไม่ปกติหรือแปลกกว่าใคร ไม่ทำเหมือนคนอื่น เช่น ไม่ไปกินไม่ไปดื่มหลังเลิกงานกับที่ทำงาน หรือไม่ได้ใช้ชีวิตตามคนส่วนมาก อย่าได้รู้สึกผิด เพราะคำว่าปกติบ่อยครั้งไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่มันเป็นแค่ความคิดเห็นหรือค่านิยมของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น จงให้ค่าความรู้สึกของตัวเองมากกว่าความคาดหวังของคนอื่น ในแต่ละวันเราควรให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองมากกว่าการทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการ เช่น ถ้าเราไม่อยากไปสังสรรค์แต่อยากอยู่บ้านดูซีรีส์คนเดียว ก็ควรเลือกทำตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง โดยไม่ต้องกังวลสายตาของคนอื่นมากเกินไป ยอมรับความจริงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนชอบเรา เราควรเข้าใจส่วนลึกของจิตใจว่าเราไม่จำเป็นต้องทำให้ใครทุกคนมาชอบเรา เพราะการพยายามไปเปลี่ยนความคิดหรือความรู้สึกของคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก ยิ่งฝืนทำในสิ่งที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง เราจะยิ่งเกลียดตัวเอง การพยายามทำให้ทุกคนชอบ แม้แต่กับคนที่เราไม่ชอบ เช่น ต้องปั้นหน้าฝืนยิ้มไปกินข้าวด้วยกัน หรือฝืนหัวเราะในงานเลี้ยงที่ไม่สนุก ยิ่งเราทำในสิ่งที่ไม่เป็นตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเกลียดตัวเองมากเท่านั้น เปลี่ยนคนอื่นนั้นเปลี่ยนยาก เปลี่ยนสภาพแวดล้อมของเรานั้นง่ายกว่า แทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น ให้เราปรับที่ตัวเราโดยการเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เช่น เราควรเลือกไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกดี หรืออยู่กับคนที่เรารู้สึกโอเค หรือมีระยะห่างจากคนที่เราไม่ชอบ ถ้าเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเกิดความเครียด การหยุดพักคือคำตอบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าการเล่นโซเชียลมีเดียมันยังไม่ผ่อนคลาย ยิ่งเล่นก็ยิ่งเครียด เจอแต่คอนเทนต์แย่ๆ หรือเห็นคนโชว์ชีวิตของตัวเอง แล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา นี่คือจังหวะที่เราควรหยุดพักจากการเล่นมันบ้าง โซเชียลมีเดียไม่ใช่ทั้งชีวิตของเรา จงกลับมาใส่ใจโลกความเป็นจริง สิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักก็คือโซเชียลมีเดียไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา และไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น อย่าปล่อยให้มันมีผลกับชีวิตจริงมากเกินไป ถ้าเหนื่อยล้าจากโลกออนไลน์ ให้กลับมาสู่ชีวิตจริง เช่น ออกไปเจอเพื่อนจริงๆ หรือทำกิจกรรมที่เรารู้สึกสบายใจ ปล่อยวางความคิดที่ว่าเราควรทำหรือต้องทำตามที่สังคมกำหนด บางครั้งคนที่นิสัยดีหรือคนที่จริงจังกับชีวิต มักจะยึดติดกับความคิดที่ว่าควรทำหรือต้องทำตามที่คนอื่นบอก เช่น ต้องแต่งงานมีลูก ต้องทำงานที่มั่นคง ต้องเรียนสูงๆ หากเรายอมรับแนวคิดเหล่านี้มากเกินไป เราจะมองไม่เห็นสิ่งที่ใจของตัวเองอยากทำหรืออยากเป็นจริงๆ ชีวิตที่เรียบง่ายอาจจะดีกว่าความสำเร็จ หากนั่นคือสิ่งที่ใจของเราต้องการ ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ถ้าใจของเราบอกว่าแทนที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยแบบคนอื่น ฉันขอทำงานง่ายๆ สบายๆ และใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาดีกว่า นั่นคือความรู้สึกที่แท้จริงที่เราไม่ควรมองข้าม จังหวะชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน เหนื่อยก็พัก ไม่ต้องแข่งขันกับใคร หากรู้สึกเหนื่อยล้าก็แค่หยุดพัก ใครไหวก็ปล่อยเขาไปก่อน เพราะจังหวะที่พร้อมของทุกคนไม่เท่ากัน ขอเพียงแค่เราไม่ถอดใจ วันที่สดใสของเราย่อมมาถึงอย่างแน่นอน การที่เรารู้สึกหมดแรง ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แมันคือเรื่องปกติของมนุษย์ เพราะชีวิตคนเรามีจังหวะเวลาที่แตกต่างกัน บางครั้งเราก็ต้องทำใจให้สบายและพักผ่อนกับตัวเองบ้าง ลองปล่อยวางความพยายาม ความกดดัน ความคาดหวัง หรือความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสักครู่ แล้วลองใช้ชีวิตในแบบธรรมดาธรรมดาดูบ้าง เพราะถ้าชีวิตมีแต่ต้องพยายามอย่างเดียว หรือเร่งรีบตลอดเวลา นั่นคงไม่ใช่การใช้ชีวิต ขอเพียงแต่อย่าฝืนความรู้สึกของตัวเอง และอย่าทำอะไรที่ทำร้ายหัวใจตัวเองมากเกินไป ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และการก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ทำให้เราสงบใจ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ